วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการดูแลบำรุงรักษาของรถสามล้อกันนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าซื้อรถใหม่นะคะ ทุก หนึ่งพัน กิโลนะคะ เราแนะนำให้ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะคะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าใช้งานรถหนักนะคะ แนะนำให้แค่ แปดร้อย กิโลนะคะ สามารถถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกได้เลยค่ะ และในครั้งถัดๆไปนะคะ ทุก หนึ่งพัน กิโลสามารถถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ และอุปกรณ์ในการใช้นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ หนึ่งเลยนะคะครีมสองบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะคะ และสามเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ ขนาด ศูนย์จุดแปด ลิตร ทุกยี่ห้อนะคะ เป็นยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคลายน็อตน้ำมันเครื่องนะคะ เพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เปิดฝาก้านวัดเพื่อใส่น้ำมันเครื่องใหม่นะคะ ต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันเครื่องใหม่ลงไปนะคะ รอให้น้ำมันเครื่องเก่า ที่อยู่ในเครื่องนะคะ ออกให้หมดก่อนค่ะ ต่อมานะคะ ใช้กรวยเพื่อรองน้ำมันเครื่องนะคะ ต่อมานะคะ ปิดฝาก้านวัดน้ำมันเครื่องกลับนะคะ ต่อมานะคะ ในกรณีที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ในรอบ หก เดือนนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าใช้งานหนักมากๆนะคะ แนะนำให้เปลี่ยน สาม เดือนได้เลยนะคะ แต่ในกรณีน้ำมันเกียร์นะคะ แนะนำให้เติมอยู่เรื่อยๆอย่าให้ขาดนะคะ อาจจะทำให้ตัวรถใช้งานมีปัญหาได้ค่ะ ในกรณีที่ดูแลบำรุงรักษาตัวเครื่องยนต์รถนะคะ แนะนำให้ทำตามขั้นตอนทุกๆ ขั้นตอนที่ทางร้านแนะนำไปนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งาน และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ